หมอต้องบอกก่อนเนาะว่าการนอนของคนเราถ้าแบ่งง่ายๆ แบ่งเป็น 2 ช่วง ช่วงหนึ่งคือช่วงหลับลึก เราจะค่อยๆหลับลึกลงเรื่อยๆ อีกช่วงหนึ่งคือช่วงหลับฝัน เราต้องมีทั้ง2ส่วนเนาะ ช่วงหลับฝันเนี่ยในทางการแพทย์เนาะเราเรียกช่วงนี้ว่า REM sleep REM sleep คืออะไร REM เนี่ยมาจากคำว่า rapid eye movement ในช่วงนั้นน่ะตาจะมีการกรอกได้เนาะ ตาจะกรอกอย่างรวดเร็ว แต่ว่าตัวจะถูกน็อกให้เราขยับไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝันแล้วเราขยับได้เนี่ยคนนอนข้างๆ เราจะลำบาก ซึ่ง REM sleep เนี่ยในช่วงหลับฝันเนี่ยมีประโยชน์นะ REM sleep เนี่ยมีประโยชน์อยู่ด้วยกัน 4 อย่าง อันที่ 1 ในเด็กเนี่ยจะมีช่วง REM sleep เยอะกว่าผู้ใหญ่ ในเด็กจะฝันมากกว่าผู้ใหญ่เนาะ เพราะว่าในช่วง REM sleep เนี่ยจะเป็นช่วงที่สมองของเด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโต แล้วก็เซลล์ประสาทเนี่ยมีการเพิ่มโครงข่ายเนาะให้เขามีการเชื่อมต่อกันของโครงข่ายใยประสาทมากขึ้นเนาะก็คือทำให้สมองเด็กพัฒนานั่นแหละ ต่อมาข้อที่2เนาะในผู้ใหญ่เนี่ยในช่วง REM sleep เนี่ยจะช่วยเรื่องของ creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี REM sleep ทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์เนาะต่อมาอันที่ 3 คือช่วยในเรื่องของการ problem solving การจัดการปัญหา การแก้ไขปัญหา อันที่ 4 จะทำให้เรา maintain เรื่องของอารมณ์ได้ดีกว่า มี awareness ในเรื่องของอารมณ์ได้ดีกว่า ในช่วง REM sleep เนี่ยเป็นช่วงที่สมองเราอ่ะจะเอาอารมณ์ออกจากเหตุการณ์ ออกจากความทรงจำของเราเนาะสมมติว่าเรามีเหตุการณ์ต่างๆเนาะที่มันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยในช่วง REM sleep เนี่ยเขาจะเอาอารมณ์ออก แล้วก็ให้เราจดจำได้เพียงเหตุการณ์เขาพบว่าถ้าเราไม่มี REM sleep เนาะแล้วเราเอาอารมณ์กับเหตุการณ์ปนกัน เขาพบปัญหาในทหารเนาะทหารเนี่ยที่เขาไป ศึกสงครามมาเนี่ยแล้วเขาโดนวินิจฉัยว่าเป็น PTSD เนาะ PTSD คือ Post Traumatic Stress Disorder เป็นความเครียดหลังจากเผชิญเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายอ่ะพวกนี้อาการเขาก็จะเหมือนแบบว่ากลัววิตกกังวลว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆเนาะเวลาที่เหมือนเกิดเหตุการณ์แบบน่าสะพรึงกลัวอะไรบางอย่างเนาะแล้วก็ยังคงกลัวอยู่นะครับทหารที่เป็น PTSD เนี่ยเขาพบว่ามีช่วง REM sleep หรือว่าหลับฝันเนี่ยน้อย พอหลับฝันน้อยปั๊บเนี่ยเขาเลยไม่สามารถแยกเอาอารมณ์เนี่ยออกจากความทรงจำที่มันเลวร้ายได้ ก็จะเกิดปัญหานี้นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าการนอนหลับเนาะมันต้องมีทั้งสองส่วนนะครับต้องมีส่วนหลับฝันด้วย แล้วก็มีส่วนหลับลึกด้วย หลับลึกเนี่ยเราต้องการหลับลึกประมาณ 20% บวกลบ เดี๋ยวนี้นาฬิกาก็จะวัดได้เนาะเพราะฉะนั้นการนอนที่ดี สรุปจะต้องมีทั้งสองส่วนทั้งหลับลึกแล้วก็หลับฝันนะครับการหลับฝันก็มีประโยชน์นะครับผม